ท่านประธานที่เคารพ กระผมสุทินคลังแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกณัฐวุฒิ นะครับที่ให้ กรุณาให้ได้พูดก่อน ผมกราบเรียนท่านประธานต่อญัตติ ที่เพื่อนสมาชิก ทางฝากฝั่งรัฐบาลได้เสนอ จับกระแสความได้ว่า แทนที่เราจะลงมติ เหมือนเช่นที่เราได้วางแผนและเป็นข้อตกลงกันไว้ว่า เมื่อพิจารณากันจบถ้วนครบถ้วนกระบวนความแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าสู่กระบวนการลงมติรับไม่รับหลักการ แต่เมื่อฟังญัตติที่เพื่อนเสนอมาสักครู่นี้เนี่ย หมายความว่าเราจะยังไม่ลงมติ ในวันนี้ แต่เราจะตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมา3ฝ่าย ไปศึกษาก่อน แล้วก็ฟังความว่า1 เดือน แล้วจึงจะกลับมาลงมติว่าจะรับหรือไม่รับหลักการ ผมฟังได้ความอย่างนั้นนะครับ ผมจึงขอกราบเรียนว่า ตามข้อบังคับนั้นทำได้ ไม่ติดขัด ทำได้นะฮะ แต่ผมเรียนอย่างนี้ครับท่านประธานครับ เราเองซึ่งเป็นสมาชิกฝ่ายค้านทั้งหมด แล้วเมื่อกลางวันนี้ผมก็หมายถึงร่วมรัฐบาลด้วยเข้าใจว่าเป็นเจตนาเดียวกันว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ย เราหวังผลสำลิดสูง ตั้งใจจะให้สำเร็จ ทางใดที่มันจะสำเร็จเนี่ยพวกผมไม่ขัดข้อง ยอมแม้กระทั่งจะเสนอ ทั้ง เป็นร่างรวม256สสร แล้วก็ยอมแม้กระทั่งจะเสนอ รายมาตรา เพื่อให้ทุกท่านได้เลือก ตามที่ท่านสะดวก นี่คือเจตนาที่อยากจะให้สำเร็จ และการสำเร็จนั้นก็อยากจะให้ด้วยเวลาที่มันเหมาะสม เพื่อจะแก้ไขคลี่คลายสถานการณ์บ้านเมืองได้ ไม่ช้าเกินไป แต่ก็ไม่เร็วเกินไป เพราะฉะนั้นทางใดที่มันจะสำเร็จพวกผมไม่ขัดข้องนะ แต่ต่อข้อเสนอเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ผมก็คิดไปด้วยใคร่ครวญไปด้วย แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้ พอรับทราบและแคะระคายมาบ้าง ก็ได้วิเคราะห์กันทั้งหมดแล้วว่า เราเกรงว่าจะไม่ใช่ทางที่จะประสบผลสำเร็จ แต่เราวิตกด้วยซ้ำไปว่าจะเป็นวิธี ทางแห่งทางที่เราจะทำให้ล้มเหลวด้วยแก้ไม่ได้ด้วย ด้วยเหตุผลดังกล่าวจะว่าต่อไปนี้ครับ ประการแรกจริงๆเนี่ยก็อ้างที่บอกว่า ยังไม่ได้เคยคุยกันเลย ยังไม่ได้เคยปรึกษากันเลย ข้อมูลก็ยังไม่รู้พอแจ้งพอที่จะลงมติตัดสินใจลงมติได้ ข้อนี้ต้องเรียน ท่านประธานว่า เราเองได้คุยกันเมื่อไม่นานมานี้ ท่านประธานได้กรุณาเป็นประธาน วิปหรือตัวแทนจากวุฒิสภา ท่านวุฒิสมาชิกท่านก็มา ฝ่ายรัฐบาลก็ไปพวกผมก็ไป นั่งคุยกันท่านประธานกรุณาให้เกียรติไปนั่งที่หัวโต๊ะ เราคุยกันทุกเรื่อง ให้การประชุมราบรื่นเรียบร้อย แล้ววันนี้ก็เป็นไปตามนั้นจริงๆต้องขอชื่นชมทุกฝ่าย แล้วด้วยความเคารพด้วยบารมีของท่านประธานจบ6 โมงเป๊ะ เรียบร้อย แล้วก็กำลังยิ้มว่าจะได้ขานแล้วก็โหวตกันไปตามที่เราตกลง แต่วันนั้นเป็นที่สังเกตว่า ไม่มีใครท่านใดเลยที่หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดว่า ควรจะหารือกันก่อนไหม ควรจะตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นก่อนไหม หรือแม้กระทั่งท่านวุฒิสมาชิกที่บอกว่าท่านได้เพิ่งดูร่างมา2 วันเนี่ย ไม่มีใครคิด จะเสนอเลยว่าขอหน่อยได้ไหมขอดูศึกษาร่างหน่อยได้ไหม ดูทุกคนทุกท่านเนี่ยมั่นอกมั่นใจ แล้วเหมือนทำการบ้านมาดีด้วย ไม่มีข้อเสนอนี้ และไม่มีข้อตกลงนี้ ก็เสมือนกับว่าไม่มีข้อกังวลวิตกใดๆต่อเนื้อหาสาระของ6ร่าง นี่คือประการที่1เป็นข้อสังเกต ประการที่2เนี่ย การจะตั้งต่อไปนี้ด้วยเหตุผลว่าขอศึกษาในรายละเอียดก่อน ผมเรียนว่า นี่คือขั้นรับหลักการ ไม่ใช่ขั้นรายละเอียด เพียงหลักการว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย เท่านั้นคือความหมายของวันนี้ และความหมายของการจะรับไม่รับวันนี้ ในรายละเอียดจริงๆนะเนี่ย เราจะมี กรรมาธิการ หรือจะมีอนุอีกก็ได้ ไปว่ากันในรายละเอียดในวาระที่2แล้วยังจะมาว่ากันอีกในวาระที่3วันนี้เพียงหลักการ แล้วข้อมูลเพียงพอไหมต่อการรับหลักการ ผมเชื่อว่าเพียงพอครับท่านประธาน เพราะอะไรครับ การพูดคุยและการนำเสนอกัน2 วันเนี่ย ผมเชื่อว่าครบถ้วนกระบวนความทุกแง่ทุกมุม แล้วดูเพื่อนสมาชิกแต่ละคนขึ้นพูด ไม่มีแม้แต่คนเดียว ที่บอกว่ารายละเอียดยังไม่พอพวกผมยังไม่รู้พวกผมยังไม่ชัด ผมเห็นแต่ละท่านขึ้นพูดเหมือนกับผู้เชี่ยวชาญแล้ว ชี้ถูกชี้ผิด วิเคราะห์ด้วยว่าใครคิดผิดใครหลงทางสภาหลงทาง โดยเฉพาะท่านสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ดูเหมือนท่านเชี่ยวชาญมากด้วย เสมือนรู้ดีผมยังทึ่งเลยว่าแล้วท่านรู้ดีกว่าพวกผมด้วย เหตุผลว่ายังไม่รู้ยังไม่พอสำหรับเนื้อหาจะประกอบการวินิจฉัยตัดสินเนี่ย ผมเองไม่ค่อยที่จะ ฟังขึ้น ประการต่อมา ถ้าเราจะศึกษา สำหรับเนื้อหาสาระเนี่ยท่านประธานครับ เราได้ตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาหลักเกณฑ์วิธีแก้ไขรัฐธรรมนูญมาแล้ว ท่านพีรพันธ์เป็นประธาน มีสมาชิกทุกฝ่าย นักวิชาการเข้ามา ไปถามชาวบ้าน อนุไปสอบถามมา ศึกษาจนครบถ้วน ผมถือว่าชัดเจนแล้วก็ละเอียดที่สุด แล้วมาเสนอที่สภาแห่งนี้แล้ว สภาแห่งนี้ใช้เวลากันวันหนึ่งเต็มๆ เพื่อให้สมาชิกได้ซักถามแล้วศึกษาถึงผลการศึกษาจนละเอียดยิบ วันนั้นก็ว่ากันทั้งวัน เพียงขั้นรับหลักการผมว่าเกินพอ เพราะนั้นจะศึกษาอีก ผมคิดว่ายังไม่จำเป็นแล้วก็เสียเวลาเปล่า ประเด็นต่อมาที่ทีนี้ เมื่อเราคิดว่าเนื้อหาสาระและกระบวนการศึกษาเรียนรู้เนี่ยครบถ้วน ท่านวุฒิสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านขึ้นอภิปรายบอกว่า ผมอ่านแล้วอ่านอีกอ่านหลายรอบนะครับ ผลการศึกษาของคณะกรรมการศึกษาเนี่ย อ่านทุกบรรทัดด้วย ใครพูดยังไงคิดยังไงเรารู้ ท่านพูดนะ ผมนี่ยังศึกษาดีไม่เท่าท่านเลย ผมคิดว่าผมเป็นการมาธิการแท้ๆผมยังไม่อ่านทุกบรรทัดเลย ยังชื่นชมท่านสวด้วย บอกศึกษามาดีแล้ว เพราะนั้นสาระยังไม่พอต่อการเรียนรู้ อันนี้ผมเห็นว่าผมเห็นต่าง นั่นคือความจำเป็นเรื่องนี้ผมคิดว่ายังไม่มี แต่ผมเกิดข้อกังวลใหม่ด้วยฮะ นอกจากข้อจำเป็นที่ว่านั้นผมไม่ฟังไม่ขึ้นแล้วนี่ ผมเกิดข้อกังวลว่า วันนี้นี่ภาษาวัยรุ่นกำลังจะบอกว่า ผมถูกหลอกให้ออกโรงเรียนหรือเปล่า เห็นด้วยกันดีๆมาตลอดกับรัฐบาลมาวันนี้เราเริ่มเห็นต่างกัน ก็ไม่เป็นไรฮะ มันเกิดขึ้นได้ แต่วันนี้ที่ผมกังวลคือ ถ้านำเรื่องนี้ไปศึกษา1 เดือน ให้หลักประกันกับผมได้ไหมว่าจะรับให้ผมอะผมก็มีสิทธิ์คิดว่าตกวันนี้กับตกวันหน้า อะไรผมเจ็บกว่ากัน ถ้าวันนี้ดูท่าทีว่าจะไม่รับให้พวกผมเนี่ย ก็เอาให้ตกวันนี้เลย ดีกว่าไปตกวันหน้าอีกเดือนข้างหน้า หลอกให้เราไปศึกษาด้วยกัน1 เดือนสุดท้ายก็ตก เจ็บยังไงท่านประธานผมจะบอกให้ เจ็บคือ1 เดือนปั๊บเปิดสมัยหน้าพอดี สมัยหน้าเปิดออกมาปั๊บลงมติตกปั๊บในสมัยนั้นพวกผมเสนออีกไม่ได้เลย ต้องปีหนึ่งปีหน้าถึงจะเสนอได้ ไม่เท่านั้นสิครับ ของเราตกไม่พอสิ วันนี้เรายังคิดว่าถ้าเราตกแผนสองความหวังก็คือร่างของไอรอร่างของประชาชนยื่นแล้ว100,000 ชื่อ เราคุยกันหมดแล้วว่า เอาละถ้ามันตกก็จำใจละแต่ยังมีความหวังที่ร่างของไอรอฉบับของประชาชนเนี่ยซึ่งวันนี้อยู่ในขั้นตอนตรวจสอบรายชื่อความถูกต้อง แล้วคาดหมายว่าเขาจะเข้าได้ในสมัยหน้า แล้วผมทราบกรอบเวลาพิจารณาตรวจสอบเลยคือ 45 วัน ถ้า 45 วันก็คือพฤศจิกายนฉบับนั้นได้เข้า เอาละวันนี้มันผิดหวังก็มีความหวังก๊อกสองอะ แต่ถ้าวันนี้ตั้งกรรมาธิการเสร็จปั๊บ โผล่มา1 เดือนปั๊บไปลงตกของพวกผมปั๊บฉบับพวกผมก็เสนออีกไม่ได้ไอลอก็ตกเลย ฉบับของประชาชนก็เสนออีกไม่ได้นะท่านประธานนะ หลักการมันเหมือนกันนะ ฉบับของไอลอกับฉบับของเรานี่เป๊ะเลยเหมือนกันเลย นั่นก็หมายความว่า ถ้าวันนี้ แล้วถ้าวันนั้น1 เดือนตก เราเองไม่มีสิทธิ์เสนอไอลอฉบับของประชาชนก็ตก นี่คือความเสียหายอ่ะนี่คือเจ็บหนักกว่าวันนี้ด้วย เพราะฉะนั้นท่านประธานครับ วันนี้เนี่ย เราพยายามมองเจตนาดี แต่ ประชาชนข้างนอกเขาจะมองออกไหมล่ะ เราต้องคำนึงด้วย เขามองเป็นอื่นไม่ได้นะ เขาจะมองว่าเราอู้นะ เตะถ่วงนะ ถ้าเขามองอย่างนั้นเนี่ย บอกว่าเตะถ่วงเนี่ย สภาไม่จริงใจ ฝ่ายค้านก็ดันไปเป็นเครื่องมือเขาด้วย เจ็บอีกเสียหายอีก ผมยังฝากคิดให้ดีนะว่า มันจะไม่เสียหายเฉพาะพวกผมนะเสียทั้งสภา มันมีความจำเป็นไหมที่จะต้องตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมา ในอดีตไม่เคยทำหรอก เราไปตั้งกันศึกษากันแล้วนี่ในวาระสองจะตั้งอยู่แล้วจะพูดคุยกันอยู่แล้วรายละเอียดลงยิบเลยจะแปลจะตัดจะเพิ่มจะเติมจะแต่งตรงนั้นเอาเลย วันนี้ขอเพียงอย่างเดียวอะ หลักการท่านรับให้พวกผมไหม หลักการคือหลักการนะไม่ใช่รายละเอียดนะ ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องไปลงลึกมากมายอ่ะ นี่ท่านประธานที่เคารพครับ เคารพรักกันนะ เพื่อนฝ่ายรัฐบาลเองก็พวกผมปลื้มใจมา2 วัน แต่วันนี้จะ อกหักกับเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย ก็เอาเถอะครับก็ไม่เห็นด้วยนะครับท่านประธานครับ ถ้าท่านจะตั้งหนึ่งพวกผมไม่เห็นด้วยที่จะให้ตั้ง สองถ้าท่านจำเป็นจะตั้งจะศึกษาเนี่ยผมเรียนว่าฝ่ายค้านเราศึกษามาดีแล้ว ก็คงไม่ขอร่วมศึกษา ก็เรียนอย่างนี้ครับท่านประธานครับขอบคุณครับ